รีวิว Boya Mini ฉบับเต็ม วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูกันว่าไมค์ Boya Mini รุ่นใหม่ของแบรนด์ Boya ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและฟังก์ชันการใช้งานรวมทั้ง status ไฟเนี่ยใช้ยังไงดูยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันในคลิปนี้ค่ะสำหรับไมค์ Boya Mini ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบสัญญาณไร้สาย 2.4 กิกะเฮิรตซ์ค่ะและมาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆนะคะที่ไมค์ Boya เนี่ยมีมาตลอดเลยก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนค่ะซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Boya เลยนะคะที่จะทำให้การใช้งานไมค์ไร้สายนะคะกับสมาร์ทโฟนทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยดียิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนต่างๆรอบตัวได้เป็นอย่างดีนะคะอย่างเช่นเสียงรถเสียงลมเสียงฝนหรือว่าเสียง ambient ต่างๆนะคะที่มันจะรบกวนการได้ยินในคลิปนั่นเองค่ะตัวนี้ก็จะช่วยได้ในระดับที่น่าพึงพอใจเลยและตัวนี้นะคะเขาก็จะมีฟังก์ชันของ AI Voice นะคะเป็นอัลกอริทึมที่จะช่วยเปลี่ยนเสียงของเรานะคะให้เป็นเสียงลุงหรือว่าเสียง chipmunk อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการที่จะทำให้การถ่ายคลิปของเราเนี่ยมีลูกเล่นแล้วก็มีความสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะตัวนี้นะคะสำหรับการใช้งานนี่บอกเลยว่าใช้งานง่ายค่ะเพียงแค่เสียบเข้ากับอุปกรณ์มือถือของเรานะคะก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยค่ะและสามารถที่จะใช้งานได้ตั้งแต่ iPhone ที่เป็นช่องพอร์ต Lightning เดี่ยวรวมทั้ง iPhone 15 ขึ้นไปที่เป็นช่อง Type C รวมทั้ง iPad ที่เป็นช่อง Type C หรือ Lightning นะคะแล้วก็สมาร์ทโฟนที่เป็น Android ก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่ะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามือถือ Android บางรุ่นเนี่ยก็ไม่รองรับไมค์นอกค่ะตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดสังเกตของมือถือรุ่นนั้นๆนั่นเองนะคะที่เขาไม่รองรับไมค์นอกไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ Boya หรือว่าไมค์แบรนด์อื่นๆก็ตามนะคะตรงนี้เนี่ยต้องไปสังเกตด้วยหรือถ้าไม่มั่นใจเนี่ยสามารถที่จะทักมาสอบถามทางแอดมินร้านค้าก่อนได้เสมอเลยค่ะแต่มือถือที่เรามักจะได้รับ feedback มาบ่อยๆนะคะว่าไม่สามารถที่จะรองรับไมค์นอกได้เนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นมือถือของยี่ห้อ vivo มือถือของยี่ห้อ Huawei รวมทั้งมือถือของ Xiaomi Redmi หรือว่าเป็น Samsung บางลายนั่นเองนะคะอย่างเช่นลายของ Ultra Plus หรือว่า Lite นั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสงสัยหรือไม่มั่นใจเนี่ยก็ให้ทักมาสอบถามทางแอดมินร้านค้าเพื่อความชัวร์ก่อนนะคะเพราะว่าบอกได้เลยว่า Android ในท้องตลาดเนี่ยมันมีเยอะมากๆแล้วเราไม่สามารถที่จะระบุได้ทุกรุ่นจริงๆนะคะว่ารุ่นไหนสามารถใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยทักมาสอบถามทางร้านค้าให้ชัวร์ก่อนซื้อค่ะและไมค์ตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง6ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งเลยสะดวกสบายต่อการชาร์จมากๆนะคะและอย่างที่บอกนะว่าจะมีหัว Type C แล้วก็หัว Lightning ให้สามารถใช้งานได้ส่วนตัว Type C นะคะสามารถที่จะใช้งานได้กับ iPhone 15 ขึ้นไป iPad ที่เป็นช่อง Type C รวมทั้งโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook ที่มีช่อง Type C Thunderbolt ก็สามารถใช้งานร่วมได้ค่ะใครที่กำลังมองหาไมค์ไร้สายนะคะเอาไว้ใช้กับสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ที่เป็นช่อง Lightning เดี่ยวหรือ Type C เดี่ยวเนี่ยแนะนำเป็นตัว Boya Mini ตัวนี้เลยซึ่งบอกได้เลยว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือขนาดที่เล็กกระทัดรัดและสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้ดีแล้วก็มี AI Voice ที่จะเป็นจุดขายของตัวนี้ค่ะที่จะเพิ่มลูกเล่นให้เราสามารถที่จะใช้งานไมค์ได้อย่างสนุกสนานยิ่งขึ้นในส่วนของฟีเจอร์ของ Boya Mini ตัวนี้นะคะสามารถที่จะรับเสียงได้ในระยะไกลสูงสุดที่ 100 เมตรค่ะ แต่ถ้าในระยะการใช้จริงเนี่ยเราแนะนำว่าใช้ไม่เกินประมาณ 50 เมตร จะเป็นอะไรที่ชัวร์กว่านะคะ เพราะว่าถ้าไปไกลกว่า 50 เมตรเนี่ยเราไม่แน่ใจในเรื่องของความเสถียรของสัญญาณเลย และการรับเสียงได้ใกล้หรือไกลนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานที่แล้วก็ผู้คนด้วยนะคะ ถ้าเป็นสถานที่โล่งโปร่งนะคะ แน่นอนเลยว่าสัญญาณเสียงเนี่ยใช้ได้เสถียรแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเป็นสถานที่ที่ผู้คนแออัดหรือว่ามีสิ่งกีดขวางนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีระยะการรับเสียงที่ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็ต้องพึงระวังในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะใช้งานได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งเลย 30 ชั่วโมงตรงนี้นะคะ หมายถึงว่ารวมเคสชาร์จด้วยนะคะ เพราะตัวนี้เขามากับเคสชาร์จเนาะ ซึ่งตัวเคสชาร์จของเขาเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 260 มิลลิแอมค่ะ สามารถที่จะชาร์จในกล่องชาร์จเนี่ยได้ประมาณ 1-2 รอบเต็มนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวไมค์ส่งสัญญาณนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีอายุการใช้งานต่อเนื่องต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยสูงสุดที่ 6 ชั่วโมงค่ะ Boya Mini ตัวนี้นะคะเขาจะมี 48 กิโลเฮิรตซ์ 16 บิต 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ 80 dB SNR ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น plug and play ที่สามารถที่จะเสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันทีค่ะ โดยไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าใดๆ ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายเลยสำหรับตัว body ของตัวส่งสัญญาณของตัวนี้นะคะ หรือว่าตัว transmitter หรือว่า TX ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของไมค์นะคะ เป็น built-in condenser microphone นั่นเองค่ะ และส่วนที่ 2 นะคะก็จะเป็น light status ค่ะ ที่จะบอกสถานะการทำงานของไมค์ตัวส่งสัญญาณตัวนี้ และส่วนจุดที่ 3 นะคะก็จะเป็นปุ่ม NR นะคะ สามารถที่จะกดเพื่อเข้าสู่โหมดตัดเสียงรบกวนได้ค่ะ หรือกดค้างไว้นะคะ ประมาณ 3 วินาทีเนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิดตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณตัวนี้ได้ค่ะ และจุดที่ 4 นะคะก็จะเป็นขั้วชาร์จสีทองนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเอาไว้ชาร์จไฟกับตัวเคสชาร์จได้นั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อไปครั้งแรกนะคะ จะเห็นว่ามีสติกเกอร์แปะกั้นไว้อยู่ ฉะนั้นนะคะ ให้คุณลูกค้าดึงสติกเกอร์ออกทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวกระแสไฟของเคสชาร์จนะคะ ส่งกระแสไฟชาร์จตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณของเราได้นั่นเองนะคะ ถ้าไม่แกะออกเนี่ยก็คือเคสชาร์จจะไม่สามารถที่จะจ่ายไฟให้ได้นั่นเองนะคะ อย่าลืมไปแกะออกด้วย และส่วนที่ 5 นะคะ จุดที่ 5 ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคลิปหนีบนะคะ ซึ่งคลิปหนีบตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะไปติดกับแม่เหล็กได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าจะเอาไว้หนีบกับคอปกเสื้อก็ดีเหมือนกันค่ะ ตัวนี้มีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะคะ ถ้าหนีบติดกับคอเสื้อต้องบอกเลยว่าคือจะไม่ทำให้คอเสื้อย้วยหรือย้อยได้นั่นเองค่ะทำให้บุคลิกภาพของเราเนี่ยดูดีอีกด้วย เรามาดูกันที่ไฟสถานะหรือว่า light status ของตัว ไมค์ Boya Mini กันนะคะ ถ้าเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะคะ จะอยู่ในสถานะ unpair ค่ะ ก็คือยังไม่ connect ตัวรับสัญญาณกับตัวส่งสัญญาณกันได้นั่นเองนะคะ ไมค์ยังไม่พร้อมต่อการใช้งานค่ะ ถ้าเป็นไฟ สีน้ำเงินกระพริบเร็วๆนะคะ 5 นาทีก็คือตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณเนี่ยก็ได้ pairing กับตัวรับสัญญาณเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟสถานะสีน้ำเงินติดต่อเนื่องนะคะ หมายความว่าไมค์ตัวรับสัญญาณและไมค์ตัวส่งสัญญาณเนี่ยได้มีการ pair กันสำเร็จเรียบร้อยพร้อมสำหรับการใช้งานค่ะ และสถานะไฟสีน้ำเงินกระพริบอีกนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการบอกว่ามัน disconnect นั่นเองนะคะ และไฟสถานะสีเขียวติดต่อเนื่องก็จะเป็นโหมดของการตัดเสียงรบกวนค่ะ ถ้าเป็นไฟสถานะสีแดงกระพริบนะคะ จะเป็นการแจ้งเตือนว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือน้อยแล้วค่ะ ให้เราเนี่ยเตรียมชาร์จไฟได้เลยนะคะ และถ้าเป็นสีแดงติดต่อเนื่อง แปลว่าเรากำลังชาร์จไฟอยู่ค่ะ และเมื่อไฟสีแดงปิดลงไปนะคะ แปลว่าการชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ และมีข้อแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ไมค์เกิน 10 นาทีนะคะ ตัวไมค์เนี่ยเขาก็จะปิดอัตโนมัติค่ะ หรือแม้แต่มือถือของเราเนี่ยทำการล็อกหน้าจอดับไปแบบนี้นะคะ ตัวไมค์เนี่ยมันก็จะ unpair ให้เราเรียบร้อยค่ะ และจะกลับมาใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดมือถือขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของปุ่มกันบ้างนะคะ ปุ่มของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งปุ่มเดียวตัวนี้นะคะ ก็จะมีที่ตัวรับสัญญาณแล้วก็ตัวส่งสัญญาณอย่างละปุ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการใช้งานตามนี้เลยค่ะ ตัวส่งสัญญาณจะมี 1 ปุ่มตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า NR ซึ่งต้องบอกเลยว่าปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มเดียวที่กดได้ทุกอย่าง แต่ว่าเราจะมีสูตรในการใช้งานตามนี้นะคะ ถ้ากด 1 ครั้งเนี่ยมันก็จะเข้าสู่โหมด NR หรือว่า noise reduction นั่นเองนะคะ เป็นการตัดเสียงรบกวน แต่ถ้ากดค้างไว้เป็นเวลา 2 วินาทีนะคะ ก็จะเป็นการปิดหรือเปิดเครื่องไมค์ตัวส่งสัญญาณได้ค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นการกดค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ ก็จะเป็นการ pair ระหว่างตัวส่งสัญญาณและตัวรับสัญญาณค่ะสำหรับ Boya Mini ตัวนี้นะคะ เขาจะให้หัวมาเป็นหัว Lightning กับหัว Type C นะคะ อย่างละหนึ่งต้องบอกเลยว่าบางรุ่นเนี่ยมันก็ connect กันทั้ง 2 หัวแล้ว แล้วก็บางรุ่นเนี่ยมันยังไม่ได้ connect กับตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราได้ไมค์ Boya Mini ตัวนี้มา แล้วก็มีตัว Type C ที่แถมออกมาเราต้องการที่จะใช้กับตัว Type C แต่ว่าตัวไมค์ตัวรับสัญญาณและตัวส่งสัญญาณ Type C เนี่ยมันยังไม่ได้ pair กันวิธีก็คือนะคะ กดค้างไว้ที่ตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณนะคะ เป็นเวลา 5 วินาทีนะคะ ก็จะเป็นการ pairing กับตัวรับสัญญาณ Type C ได้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไมค์ตัวส่งสัญญาณนะคะ ยังไม่ได้ pairing กับตัวไหนเนี่ยก็แนะนำให้กดค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาทีนะคะ แล้วก็รอสักพักตัวไมค์จะ pairing กันได้ค่ะ และจุดสังเกตนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวส่งสัญญาณหรือว่าตัว TX เนี่ยจะมีปุ่ม 1 ปุ่มนะคะ ที่จะสามารถเปิดปิดได้ตัดเสียงรบกวนได้นะคะ แล้วก็ pairing ได้นั่นเองนะ แต่ตัวรับสัญญาณเนี่ยมันก็จะมีปุ่มเดียวเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดเปิดปิดที่ตัวรับสัญญาณเลยค่ะ สามารถที่จะเสียบเข้ากับมือถือนะคะ ตัวไมค์ตัวรับสัญญาณเนี่ยมันก็จะทำการเปิดให้เราอัตโนมัติค่ะ และถ้าเราถอดออกจากอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะเป็นการปิดให้เราอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มเปิดปิดใด ๆ ค่ะ และสำหรับโหมดตัดเสียงรบกวนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดค้างไว้ที่โหมดไหนนะคะ เวลาที่เรากลับมาใช้งานเนี่ยมันก็จะอยู่ในค่าเริ่มต้นของโหมดนั้นนั่นเองนะคะ อย่างถ้าเราเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนค้างไว้ เรากลับมาใช้งานอีกทีเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนค่ะ เรามาดูกันที่ ตัวรับสัญญาณของ Boya Mini ตัวนี้นะคะสำหรับตัว Boya Mini ตัวนี้เนี่ยก็จะมีหัวแบบ Lightning และ Type C นะคะ โดยจุดที่1เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบของหัวที่เราใช้งานนั่นเอง ซึ่งก็จะมี Lightning และ Type C ค่ะสำหรับจุดที่ 2 นะคะก็จะเป็น NR button หรือว่าปุ่มตัดเสียงรบกวนอีกด้วยนะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมที่ตัวรับสัญญาณและตัวส่งสัญญาณเนี้ยมีปุ่มตัดเสียงรบกวนเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาอธิบายค่ะและความพิเศษของเจ้าตัว Boya Mini ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะเพิ่มเลเวลในการตัดเสียงรบกวนได้ถึง 3 เลเวลเลยนะคะ โดยวิธีใช้นะคะก็คือเราจะกดที่ตัวรับสัญญาณและตัวส่งสัญญาณนะคะ ที่ปุ่ม NR ให้ไฟสถานะเป็นสีเขียว และเราก็จะไปปรับเลเวลที่ตัวรับสัญญาณที่เสียบกับมือถือค่ะ โดยวิธีใช้ก็คือเราจะคลิกแค่ 1 ครั้งนะคะเลเวลก็จะเปลี่ยนไปนั่นเอง ถ้าคลิก 1 ครั้งแล้วสถานะไฟกระพริบ 1 ทีแปลว่าอยู่ในเลเวลที่ 1 ค่ะ คลิกอีก 1 ครั้งสถานะไฟกระพริบ 2 ครั้งแปลว่าอยู่ในเลเวลที่ 2 และถ้าคลิกอีก 1 ครั้งนะคะ สถานะไฟกระพริบ 3 ครั้งก็คืออยู่ในเลเวลที่ 3 ค่ะ โดยมันก็จะเป็นการวนเวียนแบบโรตารี่แบบนี้นั่นเองนะคะ และอีกฟังก์ชันนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ AI Voice นั่นเองค่ะ เจ้าตัว Boya Mini ตัวนี้นะคะเขามี AI Voice ที่จะช่วยเปลี่ยนเสียงของเราเป็นเสียงที่น่าสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้ชื่อเสียงว่ามี Uncle Voice Female Voice แล้วก็ Original ค่ะ Original ก็จะเป็นเสียงปกติที่เราได้ยินกันทั่วไปเลยนะ โดย Uncle Voice นะคะเขาก็จะเป็นเสียงแบบเป็นเสียงลุงอะไรอย่างนี้นั่นเองนะ แล้วก็ Female Voice ก็จะเป็นเสียงแหลมๆคล้ายๆ chipmunk ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มลูกเล่นเพิ่มความสนุกให้กับการบันทึกเสียงของเราได้นั่นเองค่ะ โดยวิธีใช้นะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในโหมด Original Voice นะคะ ดับเบิลคลิกไป 2 ครั้งนะคะ เสียงก็จะเปลี่ยนเป็น Uncle Voice ค่ะ และถ้าเราดับเบิลคลิกอีก 2 ครั้งนะคะ ที่ตัวรับสัญญาณเสียงก็จะเปลี่ยนไปเป็น Female Voice อีกค่ะ ดับเบิลคลิกอีก 2 ครั้งก็จะกลับมาที่โหมด Original Voice นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีจุดสังเกตตรงนี้นะคะ ก็คือสำหรับไมค์ตัว Boya Mini ตัวนี้นะคะเขาก็มี speaker นะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าบันทึกเสียงแล้วต้องการที่จะย้อนกลับไปฟังเสียงเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องถอดตัวรับสัญญาณออกจากมือถือของเราเลยค่ะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปฟังเสียงได้นั่นเองนะคะ และสำหรับการเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้โหมดตัดเสียงรบกวนอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราปิดไม่ได้ใช้งานต่อแล้วเรากลับมาใช้งานใหม่เนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ในโหมดของการตัดเสียงรบกวนอยู่นั่นเองค่ะ และสำหรับตัวรับสัญญาณและตัวส่งสัญญาณนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ pair กันภายใน 5 นาทีตัวนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ในการ pairing กันใหม่นั่นเองค่ะ และสำหรับโหมด AI Voice นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเราใช้งานในโหมด AI Voice อยู่เนี่ยจะไม่สามารถที่จะใช้งานในโหมดของการตัดเสียงรบกวนซ้อนกันได้ค่ะสำหรับตัวเคสชาร์จนะคะ ในจุดที่ 1 เลยเนี่ยก็จะเป็นขั้วชาร์จนะคะ ที่จะส่งกระแสไฟในเคสชาร์จเนี่ยเข้าสู่ไมโครโฟนของเราค่ะ และจุดที่ 2 นะคะก็จะเป็นสล็อตที่เอาไว้ใส่ตัวส่งสัญญาณหรือตัว TX นั่นเองนะคะ จุดที่ 3 ก็จะเป็นสล็อตสำหรับใส่ตัวรับสัญญาณค่ะ และจุดที่4เนี่ยเป็นไฟสถานะการชาร์จของตัวเคสชาร์จนั่นเองนะคะ และสำหรับสถานะไฟของเคสชาร์จนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือน้อยต่ำกว่า 30% เนี่ยจะขึ้นเป็นสีแดงกระพริบค่ะ และถ้าอยู่ในสถานะการชาร์จอยู่เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ 31% ถึง 99% นะคะ ก็จะเป็นสถานะไฟสีเขียวกระพริบค่ะ และถ้าไฟเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวติดต่อเนื่องค่ะ และถ้าสถานะไฟของเคสชาร์จเป็นสีแดงติดต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่กำลังจะดับไปแล้วนะคะ จะต้องรีบเอาไปชาร์จไฟค่ะสำหรับข้อแนะนำนะคะ ถ้าหากว่าไฟเนี่ยมันขึ้นสถานะไม่ว่าจะสีแดงหรือสีแดงกระพริบ หรือว่าเราใช้มาแล้วรู้สึกว่าใช้งานหนักพอสมควรแล้วเนี่ยก็ให้รีบเอาไปชาร์จไว้นะคะสำหรับตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีช่อง Type C ที่สามารถที่จะเอาไปชาร์จกับสายอะแดปเตอร์ Type C ได้นั่นเองนะคะ จะต้องชาร์จผ่านกล่องชาร์จเท่านั้น และจะใช้เวลาในการชาร์จจนเต็มนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ และตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นช่องพอร์ต USB Type C ค่ะ ซึ่งในเซตของเราเนี่ยก็จะแถมสายชาร์จ USB Type C มาให้ในเซตนะคะ สามารถที่จะเอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์และเสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยค่ะสำหรับรอบการชาร์จนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จเต็มได้ประมาณ 2 รอบค่ะ น้ำหนักของเขานะคะเป็นน้ำหนักที่เบามากค่ะ อยู่แค่ 29 กรัมเท่านั้นสำหรับการใช้งานกับมือถือนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่จะต้องสังเกตด้วยก็คือเคสกันกระแทกค่ะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าใช้เคสกันกระแทกที่มีความหนานะคะ อาจจะทำให้ตัวไมค์เนี่ยติดเคสแล้วไม่สามารถที่จะบันทึกเสียงได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวไมค์เนี่ยมันติดเคสอยู่มันหลวมมันไม่ได้แบบเข้าพอดีล็อกนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งเลยค่ะ ที่เราเคยได้รับ feedback จากคุณลูกค้านะคะ เพราะว่ามันติดเคสกันกระแทก วิธีเลยก็คือคุณลูกค้าอาจจะต้องเปลี่ยนเคสนะคะ หรือไม่ก็ถอดเคสเวลาที่ใช้งานค่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้ หากสถานะไฟขึ้นสีน้ำเงินกระพริบต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นการพร้อมสำหรับการใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นกรณีถ้าใส่เคสที่มีความหนานะคะ เสียบเข้าไปแล้ว ตัวไฟสถานะไม่ขึ้นแบบนี้ ให้สังเกตไว้เลยค่ะว่าอาจจะติดเคสกันกระแทกที่หนาเกินไป ฉะนั้นนะคะถอดเคสออกก่อนหรือไม่ก็เปลี่ยนเคสที่มีความบางกว่าค่ะ สินค้าของ Boya Thailand นะคะ อย่าลืมสังเกต Sticker สีแดง Apogee หน้ากล่องแบบนี้นะคะ มี Sticker สีแดงหน้ากล่องแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยเป็นของศูนย์ไทยมาจากศูนย์ไทยนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเคลมสินค้าได้นะคะ หรือถ้ามีปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะทักมาสอบถามวิธีแก้ปัญหาจากแอดมินได้เลยนั่นเองนะคะ